นี่ระดับมือโปรต้องไอ้นี่ด้วยเหรอ ระดับมือโปรแล้วก็ต้องไอ้นี่
ตายหางยาว คุณนรามครับ มารอดูอาการ
ใคร
อันนี้แข่งแมตช์ 36 ซา
ปลาตัวแรกนะครับเดี๋ยวให้ทุนพีเคไปก่อนเลยนะครับ ให้ทุนพีเคเลยนะครับใครได้ปลาตัวแรกมาจับฉลากให้ทุนพีเคก่อนเลย
ก้อนแรกเลยครับเนี่ย
ยังไม่ตกว่ะ ทุกเคเหรอยังไม่ตกว่ะ เอา โอ้ยเคสวัสดีพี่ระวังคุณตุโกหากินนะ มาเจอกระโหครับตุโกสี่ห้าหักอ่ะ เออมันไม่หักหรอก วิ่งเข้ามาหาไปเอกแกงัดอย่างนี้
หลิวมาตินนะครับหลิวมาตินวันนี้จะ ให้โชคกับ พวกเรานะครับจับเลขท้ายเลยครับหลิวมาตินนะพร้อมถ้วยเลย
ไม่กิน <laughs> ไม่มีใครได้ป่า ไม่มีใครไปจับเลขเลยครับไม่มีใครอยากไปจับเลย เลขอะไร
ตั้งอ่อยแล้วก็หนีก่อน
อ๋อ มาลุ้นกันครับเลขอะไร โอ้โหอยู่นะอาร์ตเขาแน่นอนจริงละ
นะครับหลิวมาตินนะครับวันนี้
บอกนะเลข8อีกอ่ะ
หลิวมาตินจับได้เบอร์7นะครับแชมป์แสนเลยนะครับ
87 อีกแล้ว
สำหรับไซส์เลข 178ไซส์รอง97ไซส์รอง77และปลาโลก็เป็น107นะครับ
87เหมือนหมัดแสนเลย <laughs> แสนสาหัส ป่าไม่เข้า อุ้ย ป่าไม่มีตรงนี้ ต้องเรียกปลากัน ตกระยะ36ครับ
อึ่งเป็น57กับ67นะครับอึ่งเป็น57กับ67นะครับนาอ้วนนะครับนาอ้วน Blacksheep นาอ้วนไป62
ไหลสวย จัดประหลาด
พ่อน้องฟุก
อะไรเนี่ยพี่สุรี
เกี่ยวไง
ส่งเหรอ
เราเล่น 97นะครับพ่อน้องฟุกไป94
เกี่ยวไง
อะไรอ่ะ <laughs> กระโห้แต่เช้าเลย
รอเลย คุณนนท์
โอ้โหนะอาร์ต87ตัวแรก
หน้าไทยนะครับ87ครับหน้าไทยขึ้นที่1เลยตอนนี้
ส่งแน่นอนขึ้นกินแบบนี้ ไม่น่าใช่กระโห้ ตัวแรกก็เอาเรื่องเลย
อ้าว อ๋อปลาใหญ่เหรอโอ้ยเกี่ยว
เราเล่น67พี่โทนี่นะครับไป65
จงไอ้จง
พี่ คุณฟ้านะครับคุณฟ้าหมูทอด เราเล่น97ไป93
ขึ้นดูตัวหน่อย ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม
น้องฟุก น้องฟุกนะครับ น้องฟุก90
ไม่ต้องน้องหมีใช่ไหม
ถูหมอ ไซส์เอก87นะครับ87วันนี้ 12,000 ไซส์รอง97นะครับ 3,000 และไซส์รอง77ปลาโลก็เป็นโล7นะครับ107นะครับอึง57กับ67นะครับวันนี้ลงท้ายด้วยเลข7นะครับ
ไม่ยอม
ก็เกิดโก่งตึงๆวันนี้ลงท้ายด้วยเลข7
มุมโคตรสวยเลยตรงเนี้ย
ปูหมอตัวนี้
มุมสวยที่อัดปลาใหญ่
เราเล่น นะครับ
ไม่ต้องกวนใคร
ปูหมอไป95ก่อนนะ
โอ้ย โอ้ย มา มุมสวยครับ ไม่ยอมซะด้วย
อ้าวกระโห้ก่อนเลยว่ะ
นาอ้วนแบ็คชิป นาอ้วนนะครับ71
อยู่ครับ อัดเป็นตะหวายอะตรงนี้
บิ๊กคิววิชชิ่ง เลน67นะครับบิ๊กไป63เราเล่น67นะลงโขกไป62 เป็นนาฏดานะครับ84นะครับอ้าวเข้าไปก่อน
ปลานินเว้ย ปลานินกินขนมปังเว้ย
ตัวแรกก็โดนเลยพี่นะ น่าจะปลาส่ง ไปเลย87
87อะไรอะตัวเบิ่มเลย
โอ้โห
15767 ยอด 1,500 แล้วตอนนี้นะครับ 1,500 ตัก11 โมง พี่โทนี่ รอล็อกนะพี่โทนี่นะครับเราเล่น87วันนี้
เขาเล่นอะไร
8 9นะครับ
แม่มานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
อยู่ไหน
ตัวแรกก็โดนเลยแม่ ไม่ให้ถ่ายโทรศัพท์ เดียว แม่มาถ่ายตรงนี้
โบ เป็นโบนะครับและผัวอีเนยนะผัวอีเนย
โอ้โห
เราเล่น77นะคุณโบไป76เข้าไปก่อน ผัวอีเนย เราเล่น97นะครับ
ไม่ยอมนะครับ
ไป96นะครับผัวอีเนยนะครับเข้าไปก่อน
โอ้โหกระโห้วะ กระโห้ครับหนูผมนึกว่าต้งกันตอนแรก ตัวแรกเนี่ยนะชาติ โอ้ย
หมอนะครับ
ชอบกระโห้จริงๆนะคันเนี้ย เฮ้ย
เผื่อการ์ตูนมาเจอคนนี้ก่อน
อู้
โอ้โหเพิ่งจะลงไม้แรก
อืม
ใช่ ไม่เห็นไม่ได้ดูเลย
อู่หมอก่อนนะครับ เราเล่น77อู่หมอไป74และ ชิดสุภาเรียกผิดเรียกถูกไม่รู้นะครับน้องชิดสุภานะครับ เดินยิ้มมาเลย
เรียบร้อย 5 โมงเย็นแล้ว
และ น้องฟุก
พี่สุรีแกล้งอ่ะเอากระโห้มาปล่อยตัวแรกเลย
น้องฟุกนะครับ
ได้คลิปตั้งแต่ไม้แรกเลยว่ะ
น้องฟุก เรามีปลาเกินกิ๊กคือปลาแปดแปดนะครับ
ปกติมันจะอยู่ตรงนู้นมันทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้วันนี้ โอ้โห ยังใหญ่
ไม่ใช่กระโห้เลยมันเป็น
โอ้โหมันหลายก๊อกซะวะ
ถ้ากระโห้ไปถึงไหนแล้วป่านนี้
ไป89นะครับ ชิสุพาง ชิสุพางนะครับเราเล่น67
ไม่เหลือปลาเราไปหมดละ
ไป69ก่อนนะครับ นะอ้วน
ไงพ่อกนก
นะอ้วนนะครับ91นะครับ
น้าอ้วนเดิน3ตัวแล้ว
พ่อน้องฟุก พ่อน้องฟุกนับไป91
เป็นมุมที่เหมาะกับอัดกระโห้มากเลย ไม่กวนใคร <laughs> ไม่มีใครกวน
หมดแรงแล้วดูทางแล้ว อ้าว ให้แม่กระดกไปแทนเหรอ
ใช่
แรก
และแม่กนกพรนะครับ
ก็จำได้ว่ะ
โอ้โหพรณภาไอ้พรณพันธ์มาแล้วนะพรณพันธ์ ปลาอะไร เฮียโกนะครับ น้องต้นก่อนเลย น้องต้น83นะครับ พี่เอกนะครับ เราเล่น77นะครับพี่เอกไป 79
ผมนึกว่าส่งตอนแรกส่งมันไม่ขึ้นนะตื้อๆอย่างนี้ไม่น่าใช่ส่ง
ถ้ากระโห้ไปถึงไหนแล้ว
พ่อกนกพร เราเล่น97นะครับ หัวอีเนยติดอยู่นะครับ96พ่อกนกพร 97
<laughs> ตัวแรกก็โดนเลยครับ
หัวอีเนย
<laughs>
รอแล้วนะครับนะหาไทย57เต็มเข็มเมืองไทยมาก่อนนะครับหน้าไทย
เอ้าเป็นส่งได้ไอเป็นกระโห้ได้ไงวะ
คุณโบนะครับเราเล่น67คุณโบไป65ครูสมปอง เราเล่น77นะครับครูสมปองนะครับ คุณโบทำไว้76 เก็บ ไป78นะครับ นาอ้วน รอล็อกนะครับนาอ้วนนะครับ57ก็แทน นาชัยก่อนนะครับ
นะไปแล้ว
โธ่
ไอ้เหี้ยหนังชีวิตเลยตัวแรก
กระโห้
พี่วาว เกี่ยวเหรอ มันขึ้นยากอย่างนี้น่าจะ โอ้โหไอ้กระโห้แล้วไม่ใช่ส่งแล้ว
กระโห้
กระโห้
กระโห้ครับ
ว่าอยู่ส่ง
มันตื้อมากครับ ตัวแรก ก็เอาเรื่องเลย ไม่เข้าด้วย คันนี้สองรอบแล้วนะก็โห
อาชีพเพื่อชาติ
เปิดตัวแรกทุกทีพี่นันดาตัวนี้
พอแล้วเมื่อยละ9 นาทีแล้ว นาโน
คุณ
สวัสดีค่ะ
นาฏดานะครับนาฏดา เอิงเหลือประมาณ 40 นาทีนะครับน้าอ้วนติดอยู่นะครับเอิงเหลือประมาณ40นาที
เอายัง
เนี่ยไหม
สำหรับปลา57กับ67มี คุณฟ้าหมูทอด และลุงโคง
นะ มีหนึ่งตัว
คุณนาฏดานะครับ ลงหรือเปล่านะครับรอล็อกนะครับนาฏดา97เข้าแทนคุณนุ
โดนซะแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องไปเดี๋ยวพ่อประคับมาเอง
ฟ้าหมูทอด เราเล่น57ไป59นะครับ
ขึ้นละ รอแป๊บนึง
โข่งอุหมอ
เดี๋ยวไม่ต้องใจเย็น รอมันขึ้นหัวแล้วครับ ยัง โอ้ยเสียวคันหัก
ลงโค้งไป93
โอ้โหมีก๊อกสาม
อุหมอนะครับ ด้านอาดาติดอยู่นะครับไป95นะครับ97
ออกก่อน มา ไอ้ มึง
ตัวใหญ่ด้วย
น้องพุกนะครับ ตอนนี้ 1,550นะครับ 1,550นะครับ น้าอ้วนติดอยู่ น้องพุก
เอาแม่
น้องพุกนะครับไป93นะครับ
จุ่มไว้ จุ่มไว้
ไม่ขึ้น
ไอ้โหด
พี่เนก
โอ้โหแบ็คไลออนเอาอยู่ นี่ครับทุน นหลาม
พ่ออะ
โอ้โหเบ็ดหลุดพอดี
พี่เนกไป 73นะคุณโบทำไว้76
มา
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูป พ่อย้อนสอน
โอ้
นาวาวหนีไปไหนก็เจอแต่กระโห้นะครับนาวาว
กูเบิดตากล้องเลย
เชียร์ดีมีชัยไปใหญ่นะครับ ขอช่างได้นาวาวเล่นเล็กท้าย2ตัวนะครับนาวาว
เอ้า เอาไปชั่งเหรอเนี่ย
ช่างสิเขาบอกเอาไป
โอ้โห
ไปเลยนะ หัวค่ำแล้ว
เจ๊เตยนะครับเรียกชื่อเล่นนะครับชื่อใหญ่ไม่ไหวชื่อจริงยาวนะครับ
ใครอย่ามาแย่งปลาใหญ่ผมนะ
แล้วนาวาปากกาโฮนะครับ
เดี๋ยวมันจะตายก่อนนะเนี่ย
เป็นใช้2ตัว
Happy birthday ครับ
เตยหอม
อย่าเตะผมนะ
พี่ลาบเลยไหมพี่
<laughs>
โอ้คุณเนี่ยมันอยู่ไหนได้เก่ง
โอ้โหตัวแรกครับพี่อเนก แล้วไม่ช่างก็ มันไส้มันช่างหน่อยวะ
เล่น67นะครับคุณเตยหอมไป68วันเดียว ตุ๊กตานะครับคุณตุ๊กตารอล็อกนะครับ นาอ้วนติดตึงอยู่57เข้าแทน นาอ้วน
ตัวมันใหญ่มาก มาดูกันว่ากี่กิโล
ลุงป้อม รอล็อกเลยลุงป้อมนะครับ6 7เข้าแทนตุ๊กตา
อะไรกันเนี่ย
เหยื่อดีนะ
ใส่ได้ไหมเนี่ยพี่ตัก
ผมว่าใส่ไม่ได้แน่เลย
เอาเหรอ ผมอุตส่าห์ยกมา
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวผมทำให้ได้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยากจะไปตายอยู่คาท่อนะ
เดี๋ยวนะ
เอาเอาเอาเจ็ดเจ็ดนะ
สองตัวนะครับ
เอา
รอล็อกนะต่อ
เอาเอาเฮ้ยลงหน่อยเฮ้ย
ผมเห็นทำอะไรในนั้นผมเห็น
8 7
ตัวมันจะตายกลัวมันตาย
ทีเดียวนะครับ
โอ้ตาแบกมา
จริงไหม57บางนะ
57เหรอ น่ามันหลายตัวอยู่
จุ่มเลย มันบาง
น่าจะจม
นี่ไงดูของผมนี่
พี่ตัวนี้นะพี่ตัวนี้เป็น7 ศอก นะอ้วนจะเอาคืนหรือ